ฮอดบัดยามเดือนสามยาง ลำดวนบานเป็นทาง มันเวิงว่างแท้โนเฮา งานปีนี้สีเงาเงา ย้อนว่าสาวพนางลา บ่มา พอดอกวันเดิม ส่วนสมเด็จวันแรกเริ่มเดิมที่ฮักเอาเคยหวาน สัญญาฮักลำดวนบาน คำจำนั้น ยังหวน พอ ผู้บ่าวเมืองสีมือนี้บ่เห็นแฟนมานัดพบพ่อหน้าเบิ่งมนตราสีพึกเทสวนลืมเลวบ่นอมาลัยของคอพงดอกลำดวน เดินเที่ยวชมงานกินลำดวนบานตำด่างงวนหวนเขากินพวงแก้มเนื้อนวลอยู่สวนสมเด็จศรีนครินทร์ แนมเห็นผ้าสินกับทางเสื้อไหมลายลูกแก้วไอ้ซื้อให้นางปีที่แล้วพร้อมผ้าแซวให้เจ้าอยู่พิน ชมบ้านสีเผาเขมรเยอะกุยลาวเข้าเสียงแคนพินมาปีนี้คือใจขาดดินคือทอดอยู่พินแฟนอ้ายไปใส่ ใจ จดจ่อ ใจจดกะละแม่นจดท่าจอไปอยู่ใส่นอแฟนสู่ผู้เก่าจดท่าจอละเด้อจดท่าจอเสียไปใส่นอแฟนไอ้คนเก่าคือบ่เห็นมาไอ้ท่าแต่เศร้าจนคำค่อยก็บ่เห็นแสงตะเวนละลงลับอับตาไอ้ของท่าอยู่บนหน้างานคอสะพันบนเขาแนมเห็นเงาเจ้าของในนามก็คือทอดย้ำมีนางล่าเคียงคู่แม่นอยู่ใส่ให้คำเพ่งงับหูพี่ใจนี่ยังคอย เดินใจลอยอยู่ในงานคือจังผีบ้าบ่มีชีวิตชีวาก็ย้อนคิดนำมาลำมาลอยย่างไปมุมใดก็มีแต่เห็นภาพจำยำหอยแนมดอกลำดวนน้ำตากะย้อยมาเด้อเนื้อคลอยให้เจ้าคืนมือ เสียมิดจอยกะละเสียมิดจอยเสียเสียมิดจอยน้ำตาย่อยย้ำยางเสียมิดจอยน้ำตาย่อยย้ำยางเป็นไรต่างนางบ่มาคืนนี้คงแน่ดินบ่ ยัง หวนคืนซาลาเดออีนางให้กลับขึ้นทางศรีสะเกษบ้านเฮา สวนสมเด็จมองเดิมที่เก่าลำดวนมันเฉากะย้อนว่าเจ้าบ่อวย กลับมาคืนเมื่อเมืองบ้านเบิ่งลำดวนบ้านตำดังห่วยห่วย คืนค้อนสะเดอคนสวยให้นางลาอวยคืนมาเมืองศรี บ่มีนางอยู่เฮียงปีนี้ อยู่ใส่ละน้อนางปีนี้ลืมละตีใต้ต้นด่วนต้นเก่าไอ้เคยเอาเสียบหูให้น้อง เสียบหูก็จังแม่นถัดหูน้องอีนางลาแม่นมักไหลย้ำปีไก่ละอายยังคิดพอใจมันฟอรอถ้าเจ้ามาส่วนให้นางหวนดอกลำดวนบานแล้วฝากเสียงเอิ้นแอวกลับมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ อีนางน้องเอ๋ย